สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ มานั่งเย็นๆสบายๆนะครับ กับสวนยางพาราที่เราเห็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาแล้วก็เจ้าของสวนยางแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูดาวสาวใต้นะคะ วันนี้พามาชมสวนยางนะคะ ที่มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อ้าวแล้วก็นี่เจ้าของสวนเนาะแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ประภาแก้วนพรัตน์ พี่เขียวค่ะ อยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลบันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ่าเรียกพี่เขียวเนาะพี่เขียวครับสวนยางตรงนี้ที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับ
พี่เขียวค่ะ ยี่สิบสามไร่ค่ะ
ยี่สิบสามไร่ แล้วก็ตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยต้นอายุเท่าไหร่ละ
ประมาณสิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปีแล้วอ่ากรีดมากี่ปีแล้วครับ
สามปีค่ะ
สามปีแล้วนะนะครับช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้เจอปัญหาอะไรมาบ้างครับ
ปัญหาของของสวนนี้ก็คือคนกรีดกรีดแล้วยางมันไม่มีน้ำยางอะค่ะ ยางมันไม่ออก เขาเรียกยางไม่ออก แล้วเปลือกแข็ง จนต้องพี่ต้องเปลี่ยนคนกรีดมาสองชุดแล้วค่ะ
อืม เปลี่ยนคนกรีดมาสองชุดแล้ว
ค่ะ
อ่าแล้วแก้ปัญหายังไงครับ
แก้ปัญหาก็โดยการที่พี่เอาโฟทีกับอะมิโนแบล็คเนี่ยค่ะมาแอบฉีดไว้
ครับ อืมแอบฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
สองครั้งเป็นไงครับ
แล้วก็ให้เขามากรีด ถามเขาว่าเป็นไงยางออกดีไหม
อ่า
อ่า ออก ออกดีค่ะ แล้วก็เปลือกก็นิ่ม เปลือกไม่แข็งค่ะ
อ่า ครับก็คือพลิกสถานการณ์ได้เลย
พลิกค่ะ
อ่านะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้ผลผลิตเนี่ยนะครับมากขึ้นน้อยลงยังไง
มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์ต้องเปลี่ยนจอกแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยน
อ๋ออันนี้ถ้วยเก่าของเขา
ถ้วยเก่าค่ะ
อ่าปัจจุบันใช้ไซส์นี้แล้ว
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ่างั้นขออนุญาตถามเลยแต่ก่อนได้ผลลัพธ์ต่อวันประมาณเท่าไหร่
ประมาณ พันสองร้อย บาทค่ะ
อ่านี่คือต่อวันอ่าแล้วปัจจุบันเท่าไหร่ครับ
ต่อวัน สองพันแปดร้อย ค่ะ
สองพันแปดโอ้ยสองเท่าสามเท่าเลยนะนะครับนะหนูดาวสาวใต้นะครับเห็นผลลัพธ์ของพี่เขาแล้วเป็นไงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือแบบดีใจแทนพี่เขียวเลยว่าได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยอะค่ะ
อ่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ
อืม
นะครับใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์
น้องดาวสาวใต้คนสวยค่ะ
นี่นะครับโปรโมทซึ่งกันและกันเรียบร้อย <laughs> โอเคครับก็ขอให้เกษตรกรมีผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดสุดท้ายครับถามนิดนึงครับ โฟร์ทรี กับฮอร์โมนแบ็คที่เราเอามาฉีดพ่นที่เอามาบำรุงเนี่ยนะครับมันถูกหรือแพงยังไง
อ๋อ นี่เมื่อ เมื่อเปรียบเทียบกับปุ๋ยจริงๆแล้วถูกมากค่ะอาจารย์เพราะอันนี้มันใช้ได้หลายครั้งมาก
อืม ครับอ่านะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าเอออย่าไปใช้เลยไม่ดีหรอกทั้ง โฟร์ทรี ทั้งฮอร์โมนแบ็คอ่าจะเลิกไหม
ไม่เลิกค่ะ เพราะว่าเราประสบด้วยตัวเองแล้วค่ะ เราใช้ด้วยตัวเอง
อืมเชื่อมั่นว่ามันดีอืมโอเคอ่ะต้องขอบคุณพี่เขียวแล้วก็หนูดาวสาวใต้มากครับพาเรามานั่งชมนะครับสวนยางพาราอยู่ในสวนยางพาราแห่งนี้นะครับขอให้เกษตรกรปลูกยางพารานะครับดูตรงนี้เป็นตัวอย่างเลยครับนี่ถือว่าเยี่ยมจริงๆผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
เชื่อมั่นค่ะ